ก็เถียง
ใครทำงานขัดใจน้องสาวกูกูตัดเงินเดือนเลยทั้งไอ้เปียกไอ้ปูนแก้ว
ส่วนมากไอ้เปียกเลยมันขโมยของฉันบ่อยครั้ง ฉันซื้อครีมพรเอาไว้ทาหน้ามันขโมยไปที่แล้ว
ไอ้เปียกมึงขโมยทำไมครีมน้องสาวกูอะ งอไปน้อยเปียกครีมปนน้องก็ซื้อไปตาหน้า ฮะกูพาไปตาก้อย ครีมตาหน้าพาไปตาก้อย ตาจอยเอ็นในตัวทัดมันประกาศ มันว่าครีมนี้ผสมด้วยหมอยจะได้เจอ หมอยจะได้เจอไอ้เดือ เออว่าใจตารับเลยยังกดอยู่เลย บ้านี่
มันไม่รู้เรื่องอะคนอย่างไอ้เปียกเราไม่ชอบมันเลย รำคาญ อยู่ไม่สบายใจมันบ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้
วันนี้คนเมื่อในเปียกนี่อย่าไปแลกน้องเออ มันลุกขึ้นตั้งแต่เช้าไปไหนงานไม่ทำไอ้เปียกไปในลาดเลย จะเดินในลาดแต่ว่าเอ็นเก่งกลวยเมกาตั้งแล้วก็ลุงไปนอน นอนเลยตัวจับ ไปตัวจับใจในเก้งกลวยไอ้บา ตัวจับปักตัวในเก้งกลวยมาโรเห็นบริษัทมันว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่เปล่งแรงให้ใจเล็กไม่ในเครือ ในเครือ แต่มันเกี่ยวได้กับกลวย และถึงกลวยพอมึงเป็นลายเหรอ มันคนละเรื่องไอ้บ้าเออ ไอ้นี่ก็แรงกว่าเครือข่ายไอ้นี่ก็ค่ายตั้งเครือ เที่ยงอีตายอ้อ หวนแม่เอ้ยแม่ เออได้จอบนักหน้าเขา กี่หลัก อย่าไปเคยขโมยเขาให้เปียกรู้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจตาย กล้องในชีวิตในเปียกหลักบอยมันไม่หวาไรกว่า ไม่หวาเออวันนั้นกูเข้าไปหลักปลาพง หลักปลาพงเนียดเอว พอเดินออกกีจ้าวันว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็กูไปหลักลาวนะ ร้อยกันนั่นเข้าไปหลักปลาพงอย่างเชิญเลย แต่ว่ากล้องลักมาดีจริงมันปลาทันวะ แม่มปลาพงนั้นหลักมาพงนุ่งจะอย่างยั่วดักบง น้ำดำเปล็ดปลาพงร้อยไม่รอเกี้ยนว่าเบอร์ดี กูจ้าปลาพงหลุนไหมอันเออ ไม่เออบองเดียวเลยมึงวะ จริงกูโบเทใจถ้วยแล้วเดี๋ยวกวาดเลยก็ไม่มีเยอะ ซองเลยในปองก็ไม่มี ไอ้ลูกกันเหนื่อยก็เพอกู เทตำปลื้อกูว่าอย่างแต่น้ำก็กิน กวนดีปรีบีบจมนาวกวนว่าอ้อม ใจยำปลาปองกูนะ ลูกโรงที่กินข้าวมันนิ้ว กูตักปลาปองนั้นในเจ้าข้าวให้ลูกคนละจ้องชอนจ้องชอน สามคืนเดี๋ยวเดินรุงลูกกูไม่นอนเลย เพื่อปุ่นแก้วนอนกับเปรตไรกับมึงยำกาแควไอ้ลูกกินเข้าไปแล้ว เบอร์เดียนกาแควแล้วไม่ใช่ปลาปอง อ้ากูว่าใจน้ำดำเปรต ตอนอยู่ในตู้เย็น บ้าแก่ตาย ตกเหลืองเบลอกล้องในเจเว่นนี่จุนบ่อยจริงจุนบ่อยเออ แต่ว่าจุนก็ไม่นานเดี๋ยวใจจานิกไปตึง อ่านเออ ตำรวจไปเดี๋ยวใจนึงนี่เคยบอกตำรวจ